สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้จารย์จะนำเสนอ ยันต์พญาพาลีซึ่งเชื่อกันว่าสามารถป้องกันศาสตราวุธทั้งหลายทั้งปวง อีกทั้งยังมีพละกำลังเหนือศัตรู รับฟังได้ณบัดนี้ พาลีหรือพญาพาลีเป็นลิงที่เป็นตัวละครตัวหนึ่งในรามเกียรติ์ เป็นลิงเจ้าเมืองขีดขินที่มีฤทธิ์มากที่สุดตัวหนึ่ง มีกายสีเขียวเป็นโอรสของพระอินทร์กับนางอัจนา เดิมมีชื่อว่ากากาศ ตอนเด็กโดนฤาษีโคดมสาปให้เป็นลิงเช่นเดียวกับสุครีพซึ่งเป็นน้องชายเพราะรู้ว่าทั้งสองเป็นลูกชู้ ต่อมาพระอินทร์ผู้เป็นพ่อได้สร้างเมืองชื่อว่าขีดขินให้พาลีปกครอง และตั้งชื่อให้ใหม่ว่าพญากากาศ ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นพาลี พาลีได้รับการยกย่องให้เป็นพญาวานรนอกจากจะมีฤทธิ์ แก่กล้ายันต์พาลีเป็นหนึ่งในยันต์ปัทมังสีด้านคงทนต่อศาสตราแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งก่อนจะกล่าวถึงยันนั้นขอกล่าวถึงประวัติของพาลีเพื่อสร้างความศรัทธาปสาทะเสียก่อนดังนี้ พาลีมีพละกำลังมากครั้งหนึ่งในสมัยที่เทวดากวนเกษียรสมุทรเพื่อปรุงน้ำอมฤตในครั้งนั้นเทวดาไม่มีกำลังมากพอจึงได้เชิญพาลีผู้เป็นราชาวานรที่มีกำลังมหาศาลมาช่วย การช่วยเหลือเทวดาในครั้งนี้ทำให้พาลีได้รับพรว่าหากต่อสู้กับใครแล้วจะมีพละกำลัง เหนือศัตรูศัตรูจะลดพละกำลังมาครึ่งหนึ่งให้กับพาลี มากล่าวถึงการ กวนเสียนสมุทรต่อในคราวนั้นเองพาลีได้เห็นนางดาราอุบัติขึ้นจาก ทะเลน้ำนมนั้น เกิดจิตปฏิพัทธ์ในความงามของนารา คิดอยากจะได้นางดาราเป็นภริยาตนจึงได้เหาะไปโอบเอานางดาราไว้ในอกตนแต่หลักฐานบางแห่งกล่าวว่า นางดารานี้เป็นนางอัปสรที่พระอิศวรได้ฝากมาให้มาให้กับน้องชายชื่อว่าสุครีพ ซึ่งพระอิศวรได้ใส่ในพระอบฝากมาให้แต่ระหว่างทางพาลีเปิดดู และเห็นนางดาราจึงเกิดจิตใจรักใคร่นำนางอัปสรมาเป็นภริยาของตนเอง ด้วยเหตุนี้พาลีจึงผิดสัจจะที่ได้ให้ไว้กับพระอิศวรอันเป็นเหตุให้ ต้องถูกศรของพระรามตายในกาลต่อมา พาลีสู้ชนะทศกัณฐ์ครั้งหนึ่งเมื่อทศกัณฐ์ได้ความดีความชอบจากการช่วยให้ เขาไกรลาศกลับมาตรงอีกครั้ง ทศกัณฐ์จึงทูลขอ พระแม่อุมามาเป็นบำเหน็จในความดีความชอบในครั้งนี้ จนพระนารายณ์ต้องออกอุบายให้ทศกัณฐ์นำพระแม่อุมาไปคืนและเปลี่ยนเป็นสาวงามคนอื่นแทน สุดท้ายก็ได้นางมณโฑมาแทนพระแม่อุมา ในระหว่างที่ทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑกลับกรุงลงกาพาลี ซึ่งเป็นลิงที่ครองเมืองขีดขินได้เห็นทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑเหาะข้ามเมืองของตน ก็เกิดความไม่พอใจและตรงเข้าทำลายทศกัณฐ์ พาลีได้พรศักดิ์สิทธิ์ว่าหากสู้รบกับใครก็ ให้พละกำลังของคู่ต่อสู้มาเป็นกำลังของตนเองหลังจากสู้รบชัยชนะก็ตกเป็นของพาลี เมื่อนั้นเองพาลีก็เกิดความพึงพอใจในความงามของนางมณโฑจึงได้ชิงนางมณโฑไว้เป็นเมียของตนณเมืองขีดขิน ชีวิตของนางมณโฑก็อยู่ดีมีสุขณเมืองขีดขิน แต่เมื่อทศกัณฐ์ขอให้พาลีคืนนางมณโฑพาลีก็ยอมคืนให้แต่โดยดีด้วยการร้องขอของฤาษีอังคตพระอาจารย์ของพาลี สุดท้ายนางมณโฑก็กลับคืนอ้อมอกของ ผัวคนแรก คือทศกัณฐ์ก่อนที่จะกลับมาอยู่กับทศกัณฐ์นางมณโฑได้ตั้งท้องกับพาลี แต่เมื่อต้องกลับไปอยู่กับทศกัณฐ์ฤาษีอังคตก็ได้เอาลูกในท้องของนางมณโฑ ไปใส่ไว้ในท้องแพะต่อมาลูกของนางมณโฑกับนางพาลีนั้นก็คือองคต ผู้เป็นหนึ่งในทหารเอกของพระรามต่อสู้ คนสำคัญกับทศกัณฐ์และยันองคตถือว่าเป็นหนึ่งในยันที่มีความสุดยอดตามยันปัทมังสีด้านซึ่งจะกล่าวในตอนต่อไป อีกตอนหนึ่งที่ต่อสู้กับทศกัณฐ์ในครั้งนั้น ทศกัณฐ์ได้ออกท่องเที่ยวไปทั่วทุกสามภพเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่และอำนาจแห่งตน จนทั้งสามภพเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่วทศกัณฐ์ทะนงตนว่าในสามภพนี้ ไม่มีใครสามารถทัดทานฝีมือตนได้เมื่อนั้นต้องการสิ่งใดหากใครที่บังอาจขัดความต้องการของทศกัณฐ์แล้วผู้นั้นย่อมมีอันเป็นไปแต่เมื่อสุริยเทพผู้เป็นใหญ่ยังไม่กล้า ส่งความร้อนแผดเผาให้ทศกัณฐ์รู้สึกระคายเคือง จำต้องลดแสงแห่งตนลงและไม่ใช่เพียงสุริยเทพเท่านั้นแม้แต่พระพายยังเอง ยังลดแรงลมให้พัดผ่านเพียงแผ่วเบาเพราะเกรงว่าจะระคายผิวราชาแห่งอสูร วันหนึ่งพาลีได้ออกท่องเที่ยวไปเพื่อทำการสวดมนต์สรรเสริญพระสุริยเทพ ได้พบกับฤาษีนารทะ จึงได้กล่าวนมัสการต่อพระฤาษีและไต่ถามว่าพระมหามุนีนารทะว่า เหตุใดท่านจึงอยู่ในอาการเร่งรีบเช่นนี้ท่านจะรีบไปไหนกัน พระมหามุนีกล่าวตอบว่า ทศกัณฐ์ได้กล่าวเชื้อเชิญเราไปงานเฉลิมฉลองเนื่องด้วยทศกัณฐ์มีชัยชนะเหนือองค์อมรินทร์จอมเทพแห่งสวรรค์แล้ว พาลีจึงตอบกับพระฤาษีไปว่าอันทศกัณฐ์นั้นชอบยกทัพไปกำราบบุคคลที่ตนย่อมชนะเสมอ เหตุใดไม่มาหาเราซึ่งเป็นผู้ที่พอจะก่อกรได้บ้าง พระฤาษี ยิ้มรับพร้อมกับขันอาสาเป็นผู้นำข้อความนี้ส่งไปยังราชาแห่งอาสูรเมื่อราชาแห่งอสูร ได้ยินเข้าถึงกับควันออกหูเกรี้ยวกราดอาละวาดและกล่าวว่าแค่ลิงตนเดียวจะสู้อะไรกับเราได้พลันก้าวขึ้นบุษบกวิมานเหาะไปยังนครขีดขินทันที เมื่อมาถึงนครขีดขินเมืองแห่งวานรจึงกล่าววาจาด้วยความเกรี้ยวกราดเรียก พาลีให้ออกมาสู้รบซึ่งขณะนั้นพาลีมิได้อยู่ในในนครขีดขินหากแต่ไปประกอบพิธีสนธยา วันธนาณริมฝั่งทะเลทั้งสี่ทิศ นางดาราชายาแห่งราชาวานรจึงตอบกับจอมอสูรไปว่า เจ้าจงดูรอบๆตัวเจ้านั่นคือกองกระดูกผู้ที่มาท้าพาลีประลองกำลัง ถ้าท่านรอพาลีกลับมาไม่ได้อยากรีบตายนักให้เหาะไปที่ทะเลใต้อันเป็นที่พาลีประกอบพิธีกรรมอยู่เจ้าจะพบกับมันที่นั่นและเจ้าจะได้ตายอย่างสมใจ ราชาอสูรพลันขึ้นบุษบกวิมานเหาะไปยังทะเลใต้จึงได้พบพาลีซึ่งขณะนั้น กายของพาลีต้องแสงแห่งอาทิตย์เป็นสีทองนั่งประกอบพิธีกรรมอยู่ริมฝั่งทะเล ประหนึ่งเหมือนภูเขาสีทองตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งทะเลนั้นทศกัณฐ์จึงลอบเข้าไปเบื้องหลังแห่งราชาวานรโดยประหนึ่งคิดว่าพาลีคงปราศจากความระมัดระวังตัวแต่โดยสัญชาตญาณแห่งป่าพญา วานรได้ล่วงรู้ถึงการมาเยือนของอสูรเรียบร้อยแล้วจึงเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ ยันพิธีที่ตนกำลังประกอบเสียไปจึงนั่งนิ่งเสีย ไม่ใยดีต่อราชาอสูรผู้ผู้มาเยี่ยมเยือนแต่อย่างไรเพราะอีกไม่นานพิธีกรรมนั้นก็จะสิ้นสุดลง ราชาอสูรเห็น พาลีมิได้ไหวติงจึงเกิดความ ย่ามใจหมายจะโผเข้าจับพาลี ไว้ให้มั่นมือแต่เมื่อโผเข้าหาพญาพาลี วานรผู้ยิ่งใหญ่แล้วกลับถูกพาลีจอมราชาแห่งหมู่วานรคว้าคอไว้ด้วยมือข้างเดียวแล้วจับราชาอสูรผู้ทะนงตนว่ายิ่งใหญ่เหนือผู้ใดนั้น หนีบไว้ที่ข้างลำตัวเหาะไปประกอบพิธีกรรม ที่ริมฝั่งทะเลอีกสามแห่งที่เหลือจนเสร็จประหนึ่งเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเหาะ กลับไปยังนครขีดขินจึงเกิดความเมื่อยล้าจากการประกอบพิธีกรรมจึงแซงยกแขนที่พันธนาการจอมอสูรไว้ บิดกายไปมาพร้อมกับแซงทำตกใจว่าราชาอสูรนั้นหล่นออกมาจากข้างกายตนได้อย่างไร บัดนี้จอมอสูรรู้แล้วว่าพญาพาลีวานรนั้นมีความแข็งแกร่งเพียงใดจึงกล่าวต่อพญาพาลีว่า แม้ท่านจะหนีบเราไว้ที่ข้างกายท่านยังสามารถเหาะไปประกอบยันพิธีริมฝั่งทะเลในอีกทั้งสามทิศได้ เสมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นบัดนี้ข้าพเจ้าประจักษ์ในความแข็งแกร่งของท่านแล้ว ข้าพเจ้าจะขอให้ท่านร่วมสาบานเป็นสหายกับข้าพเจ้า ให้เป็นสหายกันและจะไม่ลุกลานกันตลอดไป พาลีตอบตกลงและนำราชาอสูรนั้นเข้าพำนับในเมืองขีดหินดังสหายของราชาวานร ถึงหนึ่งเดือนเต็มราชาอสูรจึงกล่าวลากลับสู่กรุงลงกา มาพูดถึงยันปฐมังสีด้านนะครับ พญาพาลีเป็นด้านที่สามในอักขระยันต์สี่ทิศและใช้ลงและใช้เสกซึ่งก็มีข้อความดังนี้ด้านบน มีพระคาถาว่า กะจะสะพะ จะกะกะสะ พะกะสะจะนะ ด้านข้างขวา ลงอักขระว่า นะมะกะสะ นะมะพะนะ มะพะทะนะด้านล่างเขียนเป็นอักขระว่า นะมะมะพะทะกะละมะทะ เมทะกะมะทะกะละและ ด้านข้างซ้ายเขียนว่ามะทะกะอิสวาสุ คัจฉะมุมหิโอกาเสติถาหิ ยังมีอักขระยันต์ในยันต์สี่มุมมีอักขระจำนวนสี่สิบแปดคำตรงกลางเป็นรูปของพระพุทธเจ้า ในการเขียนอักขระนั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้เขียนเป็นตราหมากรุกดังนี้ ตะตะยังตะติยังสกะลักขณะเมกะปะทังจตุถาติปทัส สะ นิทัสสนโตสมทุสะนิทุสมนิทุนิมะ วิพัชเชกะมะโต ตะตะเยนะวินา นี่ก็คือคาถาที่ใช้สำหรับ ในการลงอักขระเลขยันต์ในของยันต์พญาพาลีนะครับซึ่งเป็นยันต์ที่ มีความอิทธิฤทธิ์นะครับสามารถจะป้องกันอันตรายแล้วก็มีพละกำลังเหนือศัตรูนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการปลุกเสกด้วยคาถาเสน่ห์ ที่ใครเห็นแล้วจะจะไม่มีความโกรธนะครับแม้มีความโกรธเราอยู่ถ้า ใครที่พกพญาพาลีไปก็จะเกิดความเมตตานะครับมีคาถาในการปลุกเสกไว้อย่างนี้ ณระงับดับโทโสโมละลายความคิดพุทธละลายน้ำจืดทาให้ลุ่มหลงยะงวยงงพิศวาสตัวกูสวหะ พุทธังปราบถึงใจธัมมังปราบทุกขุมขนสังฆังปราบถึงมันสมองโอมจิตตังพาลีรูปหลังนางแก้วดาราสวาหะ อิสถีสะจิตตังเอหิพันธังปิยังมะมะ พระคาถานี้ให้รูปหลังสตรีดีนักแลถึงโกรธเท่าใดก็หายสิ้น ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใด จารย์ก็ขออภัยมาณที่นี้คราวหน้าจะนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์ ให้จารย์ด้วยนะครับ ในวันนี้ขอกล่าวคำว่า พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ